สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่น้าน้า FC ทุกคนครับผม
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตลอดจนแม่แม่ FC ทุกคนด้วยครับ
ครับผมมื้อนี้บ่าวบอยแล้วกับพี่ห้อยดินครับพากันมาเลาะเบิ้งหน่อไม้โจดครับผม
หน่อไม้ไร่
<laughs> พากันมาเลาะเบิ้งหน่อไม้ไร่ครับผมพี่น้อง หน่อไม้โจดมันบ่เริ่มบ่มีแล้วเนาะพี่ห้อยดินเพราะว่ามันขึ้นเหี่ยวหมดแล้วครับ มื้อนี้ก็เลยพากันมาเลาะเบิ้งหน่อไม้โจดครับ อยู่ดงแถวหัวนานี่แหละครับผมพี่น้อง อยู่ในป่าในดงมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่นะครับผม พี่ศรีกะมา อาจอยกะมาครับ แต่ว่าเพิ่นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บ่าวบอยมาอีกฝั่งนี้เราก็คงสิพ้อกันอยู่ดอกครับผมพี่น้อง จังไดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานด้วยครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้อง เขานอเหล็กแหกหมานครับ นี่ หน่อไม้ไร่เตรียมแล่นพี่น้องผม หน่อนึงครับพี่น้อง นี่ โอ้ งามครับพี่น้อง นี่ หักเอาโลดครับผม นี่ สวยๆ ครับ น้อยๆ ครับ อีกหนึ่งหน่อเหี่ยวเหี่ยว โอ้ นะครับ กรอบๆ พี่น้อง อีกหนึ่งหน่อครับ สองหน่อครับ ครับผม สามหน่อครับ เออ อุ้ย หลองจากเลย <laughs> หนามเพิ่นปักครับผมพี่น้อง ปลายใบเพิ่นแหลมครับ ปาด หน่อนี้แฮงใหญ่พี่น้อง หน่อนี้ใหญ่มาก นะ โอ้ย แบบสวยเลยครับ ลำบักใหญ่นะครับผมพี่น้อง พริกต้มครับพี่น้อง ทุบแกงกะแซ่บครับ ทุบพอบุบๆ แล้วก็เอาไปแกงแซ่บๆ พี่น้อง ครับ มาปาดพี่น้องหน่อนี่ ปื๊ดเบิ่งนะครับ งัดไม้อยู่ครับผมพี่น้อง อุ้ย นี่ หักเอาเลยครับ โอ้ย อ่อนครับ อีกหนึ่งพระนางสวยๆ ครับ น่า อู้ แบบอ้วนครับผมพี่น้อง งามๆ เลยครับ โอ้ย ปาด หน่อบักงามหนึ่งครับผม พุ้นนะครับ สวยๆ เลยครับผม โอ้ แบบงามครับผม พี่น้องครับ สับเลยครับ สับเลย นะครับ สับออกมาหน่อบักสวยหนึ่งครับผม หน่อหนึ่งครับ นี่ พอดีเลยครับผม โอ้ย หน่อนี้ครับพี่น้อง หน่อนี้ ฮะ ครับ หน่อหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยๆ ครับ กอหน่อไม้กะอยู่ห่างกันครับผมพี่น้อง ย่างไปหากอหน่อไม้ไร่แต่ละกอ จั่งได้พ้อกอหนึ่ง เข้าไปแล้วกะแปนไปหลาย บ่มีกอหน่อไม้พอหน่อ เฮ้ย ย่างมาเมื่อย โอ้ย แปนอีหลีพี่น้อง แปนปันหัวผีหลอก <laughs> เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งข้างในอีกครับผม อีกหนึ่งแหนงครับ ครับ อันนี้หน่อไม้ไผ่ป่าครับ แหนงเพิ่นครับผม นี่ เอาไปต้ม ของป่าของอยากของกินก็เริ่มอึดไปนำแล้วครับผมพี่น้อง อึดไปนำ หมดไปนำ สุด แต่ละสุดเพิ่นก็หมดไป ให้เพิ่นออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ กะเป็นไปบ่ได้ครับผมพี่น้อง หมดสุดเพิ่นแล้วก็หมดไปเลย หาแนวใหม่ซะละครับผมพี่น้อง บัดทีนี้ หาอยากหากินกันไปครับผม แต่ละมื้อ พอหม่อมครับผมพี่น้อง มดพี่น้อง มด เคาะมดออกครับ อ้าย โอ้ ไปได้ขวกๆ มา ครับ หน่อหนึ่งครับผม โอ้ย หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง มายังงามนะครับผม นะครับ โอ้ย หน่องามอยู่พี่น้อง ครับ แต่ว่ามดเยอะ มดเยอะมากๆ
พี่น้องอย่าปากครับ พี่สีกำลังมาครับ พี่สีกำลังมา นั่งจอบเราครับ จอบเรา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
อุ้ย ตกใจเลย
<laughs> โอ้ยไก่ปานนี้บ่เห็นนะ ฮะ ไก่ปานนี้บ่เห็นนะ
บ่เหลียวเดี๋ยวนี้เนาะ
พี่สีครับอาจ้อยดิ
ไปคุณนะคุณ
จะหาอีหยังนี่ กอย
หาหน่อไม้ตัวเนาะ
อ้าวไปเอาหน่อไม้หมดก้อนเฮาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ย
มันขึ้นสูงแล้วมันขึ้นสูงแล้ว
ไง
มันบ่มี
อาจ้อยเราไปขุดกอยบ่
คุณก้อยนี่ลงไปนี่แล้วเรา
เบิ่งพี่น้อง
เอารถลงไป
หน่อไม้พี่สีครับมันไปหาเจ้าหามาส่งกัน
นี่ดิรถจอดรถหันก็ออก มันอึดอยู่
อึดแม่นอึดอึดตะปืนนะ
มันอึดอึด
<laughs>
มันบอกไปหาหน่อหมอนนี่ยังก็ หน่อไม้อะนะ
เนาะเอียง
หน่อไม้ไผ่ป่าสูง
เงียนเอาบ่
เดี๋ยวกูไปเอา
ติดปีกบินเอา มันไฟปามขึ้นเหี่ยวครับผมพี่น้อง มันต้องติดปีกบิน <laughs> ขึ้นเอาทึกปลายกอพุ่นครับ เอาบ่ได้แต่ปานนั้นคนก็ยังพยายามเอาไม้คันกอไปกอลงมาอยู่พี่น้อง
บ่ขอก็สิได้หา
บ่กอกับบ่ได้เด้ครับ
หา
ธรรมชาติกอไปเพิ่นก็บ่ตายดอกพี่น้องเพิ่นก็แห้งสิแตกออกแหนงดีครับ มื้อนี้เจ้าก็มาแล้วบ่
ยัง
ไปเป็นนี่
เนี่ย
พอยศไปหันแล้ว มาได้หันแล้วบ่หัน นะครับผมพี่น้องหาหน่อไม้น้ำกันอีกครับ โอ้ ยุงสมาหลายแท้พี่น้อง นอนนึงครับ โอ้ย บ่มีแห้งพี่น้อง แห้งเมื่อยลาลอยเฮ็ดเวียกหลาย ขอบคุณนะครับ ครับผม ปื๊ดพี่น้องนอนนี่ ตั้งเธอเลยอยู่พี่สีกายไปครับ ป๊าด คุณนะพี่น้อง สันเธอเลยอยู่พี่สีก็บ่เห็นอ๋อหรอนี่ โอ้สากเป็นของบ่าวบอยครับ นะ แบบงามครับนี่ขออ่อนๆครับผม โอ้ย งามงามพี่น้อง โอ้ยนอนนี่ก็งามพี่น้องผม นะครับ สวยๆครับพี่น้อง พี่น้องนอนนึง
ขึ้นเหี่ยวเลย
งามเลยครับผมนะครับ
ไม่
ครับ ครับผม พี่น้องครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับ นี่กะต่าของพี่ห้อยดินครับ นี่หน่อไม้พี่ห้อยดินครับ มันบ่มีครับ ผมพี่น้อง อันนี้ของบ่าวบอยครับ ก็ได้คือกัน ได้ต้มอยู่แล้วครับ ผมพี่น้องนี่ ของพี่ศรีก็อยู่ในยามผมครับ ผมกำลังเอาลงมาให้พี่น้องเบิ่งครับ
ไปต้มอยู่ เดี๋ยว
อันยังว่าพี่ศรี
ผู้ละต้ม
ผู้ละต้ม
มันขึ้นสูงเบิด
อันนี้มันเป็นช่วงหน่อไม้เหี่ยวเนาะ พี่ศรีเนาะ
ขึ้น
เป็นช่วงหน่อไม้เหี่ยวครับ หน่อไม้อึดนะครับ เป็นช่วงหน่อไม้อึด บ่คือช่วงเดือน 6 น่ะ หน่อไม้เพิ่นสิเริ่มออกเป็นหน่อนางดินเนาะ หน่อนางดินสิมีช่วงเดียวเด้อครับ ผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่ามีหน่อนางดินบ่ว่าซั่น จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง หน่อนางดินช่วงนี้มันบ่มีแล้วนะครับ มันสิมีช่วงเดือน 6 ช่วงหน่อไม้สิเริ่มออกนะครับ ผมพี่น้อง เพิ่นสิเริ่มแตกหน่อออกมานะครับ แล้วก็สิมีเดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 7 เดือน 8 นี่สิมีหน่อไม้ หน่อไม้งามครับ เดือน 7 เดือน 8 เดือน 8 นะครับ สิเริ่มมีหน่อไม้งาม หน่อใหญ่ๆ อวบๆ ครับ เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 มาก็เป็นหน่อไม้เริ่มเหี่ยวครับ เดือน 9 เดือน 10 นี่ครับ เดือนปลายเดือน 10 มาก็สิเป็นหน่อไม้จังซี่ครับบัดนี้ หน่อไม้ปลาย หน่อไม้ปลายครับ
ขึ้นสูงปานใดคนยังนำ
มันโกงลงมาบ่จัก นะครับผม คลิปนี้ก็พอได้อยากได้กิน พอได้ต้มกันสู่คนอยู่ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่ดินถิ่นอีสาน
ครับผม
สาวเมฆอีสานพาเลาะครับ ทีมงาน พี่ศรี อาจอย แม่นิด แม่กิด แล้วก็พี่นี่ คุณยายเกิบขาด <laughs> แล้วก็น้าพัดนะครับผมพี่น้อง ทีมงานเมิดสุขุสุคน
มาหาหน่อไม้อยู่
อ๋อ เพิ่นก็มาบ่
แม่น
ครับผม มื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนนะครับ สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ